ปลูกอย่างนี้เลยนะคุณแม่
I think this is not a standard crop for the greenhouse.
ต้นแบบดกมากนะคุณแม่ ดูดิโคตรดกเลย แต่พื้นมันเป็นอย่างนี้นะ ใส่ไว้ในร่องนะ
ระบบน้ำ
ใช่ระบบน้ำตรงนี้เลย
รางนี้
คือมันดกมากอะตรงนี้
มันใช้
เออดกมากๆเลยอะ
Morning, 2, 3
ต้น fig แต่ว่าลูกใหญ่ดีจังเลยลูกมันดกเนาะ
Was big, was have bigger
นี่มันเอาพลาสติก
This is an experiment whose main objective is to adapt fig trees to intensive cropping. The planting is 2 meters within lines and 1 meter within gaps. So 0.5 plants per square meter. Here there is two cultivars.
คนเยอะเนาะก็เลยแบบดูไม่ค่อยทั่วถึง แต่ก็คือแบบงานวิจัยของเขาก็มีการให้น้ำการจัดการธาตุอาหารต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแปลง fig ที่แบบอายุประมาณ 5 ปี อีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นต้นเล็กอายุ 1 ปีนะคะ ก็คือแบบอันนี้น่าจะต้น 5 ปีนะคะ การเจริญเติบโตก็คือดีมากแทบไม่มีโรคแมลงเลย ใบเขียวสดใบใหญ่แล้วแบบเจริญเติบโตดีมากๆเลยค่ะ ก็คือทุกต้นเลยนะคะ คนดูงานเยอะก็เลยแบบถามคำถามไม่ค่อยทั่วถึงนะคะ แล้วก็แบบแทบไม่มีที่ยืนเลยคือแบบเต็มมากนะคะกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก อันนี้เป็นแปลง fig ที่เป็นต้นเล็กนะคะ อันนี้ก็คือค่อนสวยมากๆเลยนะคะ แปลงที่อายุ 1 ปี อันนี้ก็คือทุกต้นก็จะอยู่ในถุงแบบนี้ คือแบบของเขาก็พัฒนาไปไกลเนาะบ้านเราก็มีบางเอกชนบางแห่งเท่านั้นที่เห็นเอามาทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ
กระถางก็ต่างกันนะ
เนี่ยสภาพการผลิตของเขา
เป็น กระถางนั้น อันนี้เป็นถุง
มีการดูแลที่แตกต่างกัน
ถุง
มีแบบใส่กระถางแล้วก็ใส่ถุง แล้วก็มีเหมือน experiment ที่แตกต่างกัน
พี่ตุ๊กมันไม่เหมือนกันนะ
แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลทำงานวิจัยไปด้วยนะคะ
ฝั่งนี้มันจะเป็นกระถางแบบ ถุงแล้วก็อันนั้นเป็นแบบ
แล้วก็ ที่นี่ก็คือแบบ
พลาสติก มีที่รองด้วย
ส่วนใหญ่พืชผักจะรื้อไปแล้ว แต่อันเนี้ยเป็น ไม้ผลนะคะ ก็เลยยังมีให้เห็นนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นช่วงรื้อแปลงนะคะ
อันนี้ก็คือทดลองเป็นรางใช่ไหม
นี่ก็ออกมาเป็นอีกแปลงหนึ่งก็คือ
ที่นี่ไม่ใช่แหล่ง fig อันนี้ 5 ปีอันนี้ปี 1 ปีนะคะ
เป็น fig ต้นโตนะคะ
ต้นนี้คือ5 ปี
นี่ก็จะเป็นสภาพของเขา เขาไม่ให้มีวัชพืชเลยนะคะ คือไม่มีการปูพลาสติก แล้วก็มี ต้น fig ก็จะอยู่ในถุงนะคะ แล้วก็มีการดูแลอย่างดี อันนี้ก็ ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำทั้งทุกอย่าง อันนี้เป็นแบบกระถางนะคะ นี่มาข้างนอกก็คือเนี่ยกรุ๊ปค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือทำให้แบบ คือคนอธิบายก็คนเดียวนะคะ ก็มัน แล้วก็มีไมค์แบบเบาๆนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีคนตั้งใจจะถามเยอะ แต่ว่าแบบ บางทีการสื่อสารก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน ก็ จำนวนคนด้วยนะคะ อันนี้ก็ ประมาณนี้